ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บริษัทสองจำพวกนี้ สองจำพวกเป็นไฉนคือ บริษัทที่ไร้ธรรม หนึ่ง บริษัทที่ประกอบด้วยธรรม หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บริษัทสองจำพวกนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บรรดาบริษัทสองจำพวกนี้ บริษัทที่ประกอบด้วยธรรม เป็นเลิศ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บริษัทสองจำพวกนี้ สองจำพวกเป็นไฉนคือ อธรรมวาทีบริษัท หนึ่ง ธรรมวาทีบริษัท หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อธรรมวาทีบริษัทเป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในบริษัทใด ในธรรมวินัยนี้ ภิกษุทั้งหลาย ยึดถืออธิกรณ์ เป็นธรรมหรือไม่เป็นธรรมก็ตาม ภิกษุเหล่านั้น ครั้นยึดถืออธิกรณ์นั้นแล้ว ไม่ยังกันและกันให้ยินยอม ไม่เข้าถึงความตกลงกัน ไม่ยังกันและกันให้เพ่งโทษตน และไม่เข้าถึงการเพ่งโทษตน ภิกษุเหล่านั้น มีการไม่ตกลงกันเป็นกำลัง มีการไม่เพ่งโทษตนเป็นกำลัง คิดไม่สละคืน ยึดมั่นอธิกรณ์นั้นแหละด้วยกำลัง ด้วยรูปคลำแล้วกล่าวว่า คำนี้เท่านั้นจริง คำอื่นเปล่า ดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บริษัทนี้เรียกว่า อธรรมวาทีบริษัท ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมวาทีบริษัทเป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในบริษัทใดในธรรมวินัยนี้ ภิกษุทั้งหลายยึดถืออธิกรณ์ เป็นธรรมหรือไม่เป็นธรรมก็ตาม ภิกษุเหล่านั้น ครั้นยึดถืออธิกรณ์นั้นแล้ว ยังกันและกันให้ยินยอม เข้าถึงความตกลงกัน ยังกันและกันให้เพ่งโทษ เข้าถึงการเพ่งโทษตน ภิกษุเหล่านั้น มีความตกลงกันเป็นกำลัง มีการเพ่งโทษตนเป็นกำลัง คิดสละคืน ไม่ยึดมั่นอธิกรณ์นั้นด้วยกำลัง ด้วยการลูบคลำแล้วกล่าวว่า คำนี้เท่านั้นจริง คำอื่นเปล่า ดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บริษัทนี้เรียกว่า ธรรมวาทีบริษัท ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บริษัทสองจำพวกนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บรรดาบริษัทสองจำพวกนี้ ธรรมวาทีบริษัท เป็นเลิศ